เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ เดี๋ยวมาวันนี้จะมาเปิด กล่องไอ้เจ้าตัวเกม HellChest นะฮะ ก็เกมนี้เหมือนกับเกม Catbox ทุกประการเลยนะฮะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดเมื่อวานวันแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูตรง ชาร์ตราคานะครับ นี่นะฮะ ก็เมื่อวานวันแรกเนาะ วันที่8นะฮะวันที่อัดคลิปนี่คือวันที่9นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าแค่วันเดียวนะฮะ ก็เกมต้นน้ำเนาะเดี๋ยวเรามา เปิดดูแล้วกันนะฮะ ก็แอบมีความเสี่ยงหน่อยนะ เพราะว่ามัน Copy มาเลยนะฮะ Copy ไอ้เจ้าตัว Catbox มาแค่เปลี่ยนรูปตัวละครเท่านั้นเอง นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดเบาๆพอนะฮะ15ตัวเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ อ่ะ ก็จะเหมือนกับ Catbox นะฮะ ก็ตอนแรกให้เรา ผูกกระเป๋าให้เรียบร้อยนะฮะ Connect ให้เรียบร้อย ตอนนี้ใช้ทั้งหมด 17 ทอนนะฮะ เป็นเหรียญทอนเนาะ โอเค อะไรเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะมีปัญหาด้านการจ่ายเงินนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่ามันน่าจะตัดตังค์ไปแล้ว มาลุ้นกันนะฮะ ก็ ROI เหมือนกันเลยนะฮะ มีตั้งแต่ ถ้าได้ตัว 5 ดาวก็จะคืนทุนภายในวันเดียวเลยนะฮะ ถ้าแย่ที่สุดก็ ว้าว ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ มาคืนทุนกี่วันเอ่ย อันนี้ได้ไม่ได้ Epic นะฮะ ได้ 3 ได้ตัวเป็นตัวแรมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ก็จะเป็นแรงขุด เดี๋ยวถ้าผมเปิดเนาะ เปิดกี่ช่องดี 1 2 3 4 นะ 5 ช่องก็พอเนาะ 1 2 3 4 5 ก็จะเป็นแรงขุด 7 นะฮะ 7 บวก 7 บวก 7 อันนี้ 21 อันนี้จะเป็น 27.6 27.6 29 30 ประมาณ 30 เนาะ ประมาณ 30 เดี๋ยวเราลองดู ถ้าเรา swap นะฮะ เดี๋ยวถ้าเรา swap วันละ 30 ได้เท่าไหร่เอ่ย วันละ 100 เนาะ ก็กี่วันคืนทุนเนี่ย 30 วันเนาะ ID ผมเมื่อกี้ที่เปิดไปนะฮะ 30 วันคืนทุน แต่ถ้าจะให้ดวงดีหน่อยอ่ะ มันจะต้องได้ตัว Epic นะฮะ Epic กับตัว Legend นะ เมื่อกี้มันไม่ออกนะ อ่ะ ก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวต้องอัปเกรดเนาะ เดี๋ยวผมจะต้องซื้อเปิดช่องนะฮะ ช่องเนี่ย ถ้าเหมือน Catbox ก็จะเป็น ช่องละ 10 เนาะ 10 20 30 50นะครับ เดี๋ยวซื้อไว้เท่าไหร่10 20เป็น30 60นะฮะ60 110เดี๋ยวผมจะ swap 110นะฮะ ผ่อนเนาะ110ตรงนี้เสียไปอีกประมาณ12-13 ดอลเนาะผมซื้อเผื่อแล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดสล็อตดูนะครับ ขยับนิดนึงนะฮะ swap ได้หรือยังเนี่ย น่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าได้แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องตรงนี้ได้นะฮะขอให้มันมีเหรียญอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะ โอเคเงินหักไปแล้วนะเงินหักไปแล้ว คิดว่าได้แล้วแหละ ครับ refresh เกมนิดนึง Wallet Balance ยังไม่มีนะ เหรียญยังไม่เข้านะรอดูนิด ในกระเป๋ายังเป็นศูนย์นะ แต่ตัวทอนอ่ะมันหักไปละ โอเคมาแล้วนะฮะก็ น่าจะเปิดได้ละ โอเคได้นะฮะ มาเราก็จะทำการเปิดสล็อต ก็ ตัวเกมก็จะมีระบบtransaction report ให้เราด้วยนะฮะก็มันจะเป็นกลุ่มนะ มันจะเป็นห้องแชท เปิดให้ดูนะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็จะมี transaction บอกนะครับอันนี้มีคนเปิดสล็อต นะครับ ก็เหมือน Catbox ทุกประการนะเมื่อกี้ที่ผมเปิดอ่ะก็คือ15ตัวเมื่อกี้ก็น่าจะอันนี้เนาะเปิดเมื่อกี้ ครับ ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยว เปิดเกม โอเค สล็อตก็เปิดเรียบร้อยเนาะอันนี้ผมก็จะเอาตัวใส่นะครับ แอดไซน์เข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามันจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เหมือน Cashbox เลยนะครับใครสนใจก็ไปลองเล่นดูนะครับก็รับความเสี่ยงเอานะเอาแบบ เอาเงินเย็นมาเล่นนะอย่าเอาไปเงินร้อนนะครับ เพราะมันมีโอกาสที่แบบอยู่ดีๆแม่งปิดเกมหนีอะไรประมาณนี้ เอาละก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ